ครับสวัสดีครับ FC ของเซียนนาดีครับรอบนี้เฮาจะไปตามตัวเลข จะไปท่านเพิ่นบ่บ่าวแหลม
ท่านครับ
ครับเพิ่นที่สวดเลขอันไหนครับนี่
เตางับไปได้ว่า
โอ้สวดเลขเต่างับหวยรัฐบาลไทยดีเนาะ
แม่น
ครับครับครับมีที่เด็ดครับรอบนี้ปู่07ครับกำลังเดินทางไปครับปู่07
บ่เก่งแต่เลขเล่าเด้อ
ครับครับแม่นปู่07นี่ เพิ่นสิเอาเลข สวดเลขนะครับตอนนี้สวดเลขเต่างับครับ ครับจังค่อยไปเบิ่งไปตาม ไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อ รอบนี้ละ มีที่เด็ดครับ
ปิดแล้วบ่
บ่ครับ บรรยากาศจักหน่อย
ครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน ครับคนอยู่แถวนี้เพิ่นเห็นบ้านเห็นเมืองความที่ได้ คือนอนบ้านตัว
เสียดายเลขแล้วเนาะเบาแหลมมาขึ้นเนาะ
ผม น้องเอฟซีก็อย่าลืมวันนี้ก็ได้
คันเฮาได้มาขึ้นนี่ได้ไปฮอดสุรินทร์นี่เนาะ
วันละกิโล
ว่าจะไปลักกิโลสุรินทร์ คันถือเลข ว่าจะพากันไปบัดนี้บ่ถือเลขก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
เฮ็ดเลขถือเลขเขาต้องซื้อบ่ถือ
ครับใกล้แล้วครับฮอดจักหน่อยก็ฮอดวัดปู่07แล้วครับเด้อฮอดแล้วครับฮอดแล้ว แล้วฮอดแล้ว ครับจังค่อย เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับ ครับกลับมาท่านพิธีของปู่พอดีเด้อครับปู่เฮ็ดแล้วพอดีครับ
ผมเห็นอยู่ตรงงานผม
ครับสวัสดีครับเมียสวัสดีครับ ได้มาแต่ไสครับมาอัน
โอ้ยอย่ามาลงที่ผัวไปเห็นนี่เป็นเวรเป็นกรรมนี่
บ่ บ่เห็นครับบ่เห็น
อยู่กับ
บ่เห็น
น้องจะเป็นอีหยังเอาพี่น้องมาเบิ่งเตางับเด้อ
บ่เห็นดอกครับ
เตางับ พี่น้องมึงดู
โอ้ยเบิ่งท้องเพิ่นนะป้าแหลมเอาท้องเข้ามาใกล้
เอาพี่น้องเบิ่งเอาหาผู้เพิ่นดวงดี เห็น YouTube ขึ้นนี้บ่ดอก
อันนี้มีอะไรเนี่ย
โอ้ เบิ่งตัวเลขเด้อ FC
พี่น้องเบิ่งตัวเลข
เบิ่งอยู่จุดบริเวณแนวแถวนี้ล่ะครับ
ครับ
เข้าใกล้ๆกันนะ
ชัดบ่
เกิดมาบ่เคยเห็นเด้อ
ขึ้นอยู่ที่นี่
โอ้
สามตัวเนี่ย
โอ้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างใต้
นั่นแหละนั่นแหละ
ปูว่าอยู่แถวนี้ครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้พร้อมครับ
เอาเบิ่งหลังมันนำนะพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งอยู่หลังมัน
เออ
เพิ่นน่ะงามคักเนาะ
โอ้ยหลัง หันไล่นี่หัน
เอาเลย
เออ
เอาคนละเอาเจละเหลี่ยมพี่น้อง
ครับ ว่างามเนาะ
เต่าไม้วานพลาสติกพี่น้องเอ้ย ห่วย เมืองฟังนี่ดูคือเลขแท้
แม่นเบิ่งเบิ่งโอ้ยแม่นแม่นมาแล้ว
นี่ไหม คือ 70เนาะ
เออเอาตรงๆบัดนี้เอา
เอาตรงๆเอาอะไรเลยนี่วะ
บ่เอาลายนี้ นี่ล่ะ
คือ
เบิ่งตัวเลขเด้อบัดพี่น้องเฮา
นี่ในสัตว์กันวะ
ครับชัดครับ
คือ70นี่เนี่ย
เห็นหาแล้วเสี้ยวนาดีเห็นหา
แม่นบ่
ครับผม
โอ้ พี่น้องเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์
เห็นเลขห้า
นี่
เด้อ
นี่นี่นี่
เห็นล่ะ นี่เอาพี่น้องตัวมันสัตว์
เต้างับเต้างับ
เนี่ย
โอ้8387
เต้าหับ
3388
ก็3883นั่น
สิบ่เป็นเลขลาวซะบ่น้อ
เพราะตัวนี้เป็น7 ตัวนี้เป็น 3ตัวนี้เป็น 8
ครับเดี๋ยวจั่งค่อยไปเบิ่งเลข น้ำมนต์นำกันนะครับ จั่งค่อยไปเบิ่งเลขน้ำมนต์นำกัน
783
แคปหน้าจอเด้อ FC ครับ
ฮะ
ครับ
เต้าหับ
ตามหับสิ เตาหับเผือเลยลูกเรียนนี่เอาใส่กระมังไว้ผม
ป๊าดเลขน้ำมนต์บัดนี้ ครับเลขน้ำมนต์เต่าครับเด้อ ปู่07เพิ่นสวด
ตีได้ตัวนั้นแหละตีได้7 3 8 7นั่นแหละ
โอ้
ตัวนี้เป็น7 ตัวนี้เป็น3เป็น8
ครับผม ครับให้ครูบาอาจารย์เพิ่นตีให้รถครับ เบิ่งถูกเหลี่ยมถูกลายเด้อครับ ครับ FC ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อสำหรับตัวเลข
อันนี้ไปสวดมนต์นะ
อันนี้
อันนี้ก็เต่างับครับ
หมอ หมอโบราณ
เพิ่นสวดเอาเลขเต่างับเด้อครับเด้อ
มันพูดได้ พูดได้ภาษาที่แล้ว
คืองามแต่เลขอยู่หลังเต่า
นั่นแหละเพราะว่าตาดีได้
ครับ อยู่ในไหน้ำมนต์นี่ แฮ่งงามครับ พอแต้มเป็นเห็นเป็นตัวใดครับ
โอ้ยมืดตึบเลย
ส่วนผมก็เห็นเป็นเลขศูนย์แล้วในใจผม ศูนย์เมืองเกิงครับ
อืม
แต่ว่าเบิ่งดีๆนี่
ตัวนี้นะมันจังๆมันเห็น FC มันอยู่
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเบาแหลมพารวยครับก้าวพารวยครับพี่น้อง
โอ้บ่เบิ่งลายนี่เป็นเลขเจ็ดคือพระอาจารย์เพิ่นว่า
สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะจะพาพี่น้องครับมาเบิ่งครับผมครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าเต่างับเนาะพี่น้องเนาะครับ ปูคนสวดครับผมขอเล นะครับเนาะขอจะเป็นแนวทางครับผมครับของรัฐบาลไทยครับพี่น้อง
ครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ครับของปู่ 07 นี่ปู่ปล่อยตัวเลขออกมา
สำหรับพี่น้องที่ท่านใดนะครับเนาะกำลังติดตามรับชมกันอยู่ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ
เป็นรัฐบาลไทยงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะพ่อแต้มเนาะ
แนวทางนะครับเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่างครับ
เบิ่งเลขขันน้ำมนต์ก่อน นี่เลขขันน้ำมนต์พี่น้อง ครับเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ก่อนฟังนี่เตาพี่น้องครับหลายท่านก็สิแปลกใจเนาะ
ครับก็เบิ่งอีกรอบนึงครับสำหรับตัวเลข
เอางับพี่น้องมันเป็นไงนี่เอางับ
ของปู่เพิ่นเขียนใส่กระดาษแปลออกมาแล้วให้เบิ่งนะครับเด้อเป็นตัวเลข
เหยียบทุก นะพี่น้องเบิ่ง ครับ ผู้ใด ครับผมเห็นตัวใด
387แล้วก็33แล้วก็ 88 ครับ
ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องครับผมเพราะว่า
ถ้าจับคู่ดีๆก็จะมีอยู่ประมาณ
มันดวงไฟดวงมันเพิ่นว่า
3883ครับ3773ครับ
เบิ่งอยู่กล่อง
ถ้าจับดีๆนะครับ เราต้องเล่น6ประตูครับ
ฟังนี่พี่น้อง คุณสวกมือค่ะ
เบิ่งอีกน้ำบาวแหลมอีกกันครับ
เบิ่งครับมาเบิ่งตัวดีมาเบิ่งตัวดี โอ้ยเห็นคือจังเลข
เพิ่นให้โชคแล้วล่ะ
หยังวะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดครับอย่าลืมเด้อพี่น้อง
นี่ละตัวของพระอาจารย์เพิ่นให้มานี่ล่ะ ครับเส้น
ใช้เลขพระอาจารย์คือกันกับอยู่ข้างเตาตัวนี้บ่
ก็เบิ่ง
โอ้คือกันเว้ย387พี่น้องครับ เมื่อแตะนี่นะแตะหน้าจอฝั่งขวาครับแตะซื้อโอ้บ่แตะหน้าจอซื้อเห็นละอ้าวชัดละ ครับ ครับเลข387เด้อพี่น้อง387 3388นะครับเนาะครับสำหรับเลขครับผมเตาพี่น้องเห็นแล้วครับเนี่ยพี่น้องอยู่ฝั่งนี้ คักขนาดเลยฝั่งนี้ ชัดเป็นชัดเลยครับผม
ครับสำหรับตัวเลข แนวทางรอบนี้ มาว่าสิมาเอาน้ำตำเอา
พี่น้องมาอยู่ตรงนี้
หวยลาวพัฒนาก็มาท่มกับจังหวะปูทำพิธี เอาหวยรัฐบาลไทยนะครับหวยรัฐบาลไทย จากเต่างับนะครับ จากเต่างับเรา เพิ่นก็ได้เลขแค่ หางเดียวครับแต่ว่าเพิ่นมาแปลให้เป็น ให้ FC เบิ่งเข้าใจไปนำกันครับเพราะว่าตัวเลขของปู่นี่ มันมีแค่873 387กลับกันไปกันมานี่ครับ6ประตูครับ เพิ่นเลยเฮ็ดให้เป็นเลขเป่าให้นำก็คือ33กับ88นะครับเด้อ ครับ FC เฮาก็ พิจารณาเบิ่งครับว่าตัวเลขแนวทางแต่ละ อาจารย์แต่ละสำนักสิมาในรูปแบบใดก็ ส่วนเซียนนาดีนะครับสำหรับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ของปู่07นี่ ครับเคารพบูชาเพิ่นเสือคักกับว่าตัวเลขเพิ่นนี่เข้ามาอยู่ตลอดครับ ครับก็ให้ FC มีความเชื่อมั่นในตัวเจ้าของนำครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเฮาก็ต้อง ติดตามเบิ่งนะครับอาจารย์ใดเพิ่นเข้าดีสำนักใดเพิ่นเข้าดีเฮาก็คอยติดตามเบิ่งให้ดีนะครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อให้มีโชคมีหมานไปนำกันให้มีโชคมีลาภ ไปนำกัน ครับให้ได้เงินทำบุญทำทานให้ได้เงินมีเงินเก็บเงินกินเงินใส่นะครับ ในรอบนี้นะครับ ครับเช่นนั้นดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับ สวัสดีครับ